เฮ็ดแล้วก็สิมาเอามาให้สู่พี่สู่น้องกินเด้อพี่น้อง แจ่วเห็ดจ้ะพี่น้อง มะเขือเทศก็ใส่นำจ้ะพี่น้อง ยายก็จักสิเอาหยังใส่ พอดีมะเขือเทศ กินกับแจ่วมันก็คือสิได้ แจ่วพริกเห็ดจ้ะพี่น้อง เห็ดปวก ตำแจ่วเห็ดปวกจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ นำยายเด้อจ้า น้ำพริกเห็ดปวกใส่แมงดาจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง น้ำพริกเห็ดจ้ะพี่น้อง น้ำพริกเห็ดใส่แมงดาจ้าพี่น้อง มากินนำยายแซ่บๆ เด้อจ้ะพี่น้อง เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่มากินนำยายจ้า หิวพี่น้องมา หมากแตง แซ่บพี่น้อง แมงดาสด โหระพา มะเขือเทศ กาบแมงดา โหระพาแซ่บพี่น้อง มันหอมดี เห็ดปวกเด้พี่น้อง น้ำพริกเห็ดปวกใส่แมงดา แมงดานาสี่ตัว หอม อันนี้ก็ขิงพี่น้อง โหระพา ใบผักชีพี่น้อง น้ำพริกเห็ดปวก ตำใส่แมงดาพี่น้อง แซ่บค่ะ หอม แมงดาภูเด้ น้ำมันขิวมันก็หลายๆ มันจะเห็นใบผักชี แซ่บพี่น้อง คลิปนี้ก็แซ่บ น้ำพริกแมงดา น้ำพริกเห็ดปวกใส่แมงดาจ้ะพี่น้อง ขอบคุญขอบคุณหลายๆ ขอบคุณค่ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้ะพี่น้อง เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายเลียนเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย